ไฟฉาย Tactical ความสว่าง ห้าพัน ลูเมนจาก Nextorch จะเป็นยังไงเดี๋ยว Valor จะพาไปดูกันนะครับผมตัวไฟฉายที่เราพูดถึงในตอนนี้คือไฟฉาย Nextorch รุ่น พี เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ความสว่างสูงสุดได้ถึง ห้าพัน ลูเมนใช้งานต่อเนื่องได้ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หรือใช้โหมดไฟสว่างต่ำสุด สี่สิบห้า ลูเมนใช้งานได้สูงสุด หกสิบ ชั่วโมงนะครับผมระยะการส่องแสงไกลสุด สามร้อย เมตรนะครับผมฟีเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อ เริ่มต้นเลยตัวด้านหน้าไฟฉายนะครับผมก็มีในส่วนของที่ทุบกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ในการทุบกระจกหรือใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวในเวลาฉุกเฉินได้นั่นเอง ตัวนี้มีตัวกันลั่นมาให้แล้วนะครับผมข้อดีก็คือเวลาเราพกพาอยู่ก็ไม่ต้องกลัวสวิตช์ด้านหลังลั่นเองนะครับผมมีตัวคลิปหนีบมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันสามารถใส่กับตัวกระเป๋ากางเกงได้สวิตช์การสั่งการมีทั้งหมดสองตำแหน่งก็คือส่วนของด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ส่วนของด้านหลังนะครับผมการใช้งานแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้ครับผมคือเปิดเพื่อใช้งานนะครับผมแล้วก็สามารถกดย้ำๆเพื่อปรับความสว่างได้นะครับผมแล้วก็กดทีหนึ่งเพื่อปิดตัวส่วนของด้านหลังเป็น momentary นะครับผมกดค้างเพื่อเปิดปล่อยมือเพื่อดับ ถ้ากดค้างจะเป็นโหมด strobe นะครับผมตัวนี้เป็นไฟฉายแบบชาร์จได้นะครับผมข้อดีคือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะหมุนแล้วก็สามารถเสียบชาร์จได้ผ่านสาย Type C แบบนี้นะครับผมแล้วก็ปิดฝาแบบนี้ได้ด้วยนั่นเอง มีไฟสถานะบอกสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วย และนี่ก็คือ Nextorch พี เก้าสิบเอ็ด นะครับผมถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ